สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะจ๊ะจะนำเสนอค่ะ เป็นบ้านสวนอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านสวนติดถนนลาดยางค่ะ ติดคลองชลประทานนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นที่งอก หัวไร่ปลายนานะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ในพื้นที่ค่ะ ถมพื้นที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีต้นขนุน ต้นจันทร์ ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ บริเวณหน้าบ้านค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ติดถนนคลองชลทางด้านทิศตะวันออกนะคะ รูปทรงโฉนดก็จะเป็นทรงค้อนค่ะ หัวโตด้ามเล็กนะคะ ยาวชนสาธารณะด้านหลังอีกด้านค่ะ ส่วนตัวบ้านค่ะ จะเป็นบ้านไม้ครึ่งปูนนะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องครัวนะคะ โรงจอดรถค่ะ รูปภายในนะคะ ก็จะนำเสนอไว้ให้ชมท้ายคลิปนะคะ เนื่องจากของเยอะมากก็เลยไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอมาให้นะคะ ด้านหลังบ้านค่ะ อันนี้บริเวณด้านหลังข้างหลังบ้านนะคะ ก็จะมีแบบ เป็นโรงไว้ สามารถทำอย่างอื่นได้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ต้นไม้ชนิดอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ จะติดกับที่ของเพื่อนบ้าน ซึ่งตอนนี้ยัง อีกด้านหนึ่งมีรั้ว แต่อีกด้านหนึ่งยังไม่มีรั้วนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ แปลงนี้ค่ะ ในเนื้อที่นะคะ 200 ตารางวานะคะ เสนอขายอยู่ที่ 1,800,000 ค่ะ ราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะคะ พิกัดแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลหนองกลางนาค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะคะ สถานที่ใกล้เคียงค่ะ จะใกล้วัดประเสริฐนะคะ ห่างวัดหนองหอยประมาณ 5.5 กิโลเมตรค่ะ วัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ห่างตัวเมืองราชบุรีค่ะ 13 กิโลเมตรค่ะ ห่างขนส่งสายใต้ใหม่นะคะ 88 กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ สนใจเยี่ยมชมพื้นที่นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรติดต่อได้ค่ะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0982714195 ค่ะ ID Line นะคะ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรค่ะ สามารถเมมปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บเลยค่ะ หรือสนใจที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ ก็ตามกันได้ค่ะ ที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ TikTok นะคะ เก๋อุบลสกุลเต็มค่ะ YouTube นะคะ ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านค่ะ บางแปลงเก๋ก็ไม่ได้นำเสนอผ่าน YouTube นะคะ ต้องขออภัยด้วยณที่นี้สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้อมูลไม่ครบ รบกวนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ รูปทรงโฉนดเก๋ก็นำเสนอไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ